ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะของทารกแบบนี้ทำให้ผมลูกดกดำดี มีวิธีไหนบ้างวันนี้คุณแม่ๆไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะ วันนี้จะพูดถึงวิธีการดูแลหนังศีรษะ และก็เส้นผมของลูกนะคะ ดูแลอย่างไรให้ลูกของเราเนี่ยมีผมที่หนาแล้วก็ดกดำนะคะทารกของเรานะคะจะผมหนาหรือผมบางนะหรือผมดกดำดีเป็นมันอะไรเงี้ยขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์นะคะคุณแม่หลักๆเลยก็คือกรรมพันธุ์เป็นส่วนใหญ่ นอกจากนั้นก็เป็นเรื่องของอาหารการกินนะแล้วก็การดูแลของคุณแม่นั่นเอง เพราะฉะนั้นคุณแม่บางคนมีความเชื่อว่าการที่โกนผมลูกบ่อยๆ จะทำให้ผมของเราเนี่ย หนาดกดำนะคะ ซึ่งไม่ได้เป็นความจริงเลยนะคะ ในช่วงหกเดือนแรกนะคะผมของลูกเราเนี่ยจะมีการหลุดร่วง อันนี้เป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ ไม่ต้องกังวลใจไม่ต้องตกใจ คุณแม่บางคนโอ้โหผมลูกเกิดมาก็น้อยก็บางอยู่แล้ว แถม สามสี่ เดือนขึ้นไปผมหลุดร่วงบางลงไปอีกนะคะ คุณแม่บางคนนะคะ กังวลด้วยซ้ำเพราะตัวเองได้ลูกสาว แต่ว่าผมแทบจะบางหรือว่าไม่มีเลยนะคะ กังวลมากๆเลย อันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ เมื่อลูกโตขึ้น ผมก็จะยาวได้ตามปกติตามกรรมพันธุ์นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เลยนะคุณแม่จะสังเกตเลยว่าหนึ่งเดือนแรกเนี่ยจะมีการโกนผมนะคะโกนผมไฟ ซึ่งการโกนผมไฟนะคะ เราจะโกนหรือว่าไม่โกนก็ได้ การที่โกนไม่ได้ว่าช่วยให้ผมขึ้นมาแล้วดกดำหนาเป็นเงามันไม่ใช่นะคะสำหรับการโกนผมไฟ บางคนโกนก็คือเพื่อที่จะให้ดูแลหนังศีรษะได้ง่าย เพื่อที่ให้ผมเนี่ยขึ้นมานะคะพร้อมๆกันหรือว่าผมที่จะหลุดหรือโกนออกเนี่ยหลุดร่วงพร้อมกันแค่นั้นเอง แต่บางคนก็มีความเชื่อว่าโกนผมบ่อยๆนะผมจะขึ้นยิ่งหนายิ่งดกยิ่งดำอันนี้ไม่ใช่เลยนะคะ คราวนี้ คุณแม่บางคนนะคะโดยเฉพาะลูกสาวนะคะมีความกังวลใจมากๆเลย เรื่องผมที่บางมากๆ ผมเราลูกสาวเราจะมีผมไหมจะหัวโล้นไหมจะผมบางไหมเมื่อโตขึ้น คุณแม่อย่ากังวลจนเกินไปนะคะ ลูกสาวยังไงผมก็ยาวไม่ว่าจะลูกสาวหรือลูกชายถ้าเราไว้ผมนะคะ ยังไงผมก็ยาวนั่นเองค่ะ แต่ในช่วงที่ลูกยังมีผมอยู่นะคะหากคุณแม่ไม่ได้โกนผมไฟนะคะ ให้เราดูแลนะคะ เส้นผมแล้วก็หนังศีรษะของลูกแบบนี้ อันดับแรกเลยนะคะ ก็คืออย่าเช็ด เอ่อขออภัยนะคะ สระผมลูกนะคะ ต้องเช็ดหนังศีรษะนะคะ ให้แห้ง อย่าให้เปียกชื้น อย่าให้อับพลอยทำให้ลูกไม่สบายด้วย ทำให้อาจเกิดเชื้อรานะบนหนังศีรษะลูกได้ทำให้ผมขึ้นเป็นหย่อมๆ เพราะฉะนั้นหลังสระผมต้องเช็ดผมและหนังศีรษะของลูกให้แห้งนะคะ ข้อที่สองค่ะก็คือไม่ควรที่จะโกนผมลูกบ่อยจนเกินไป เพราะบางคนมีความเชื่อ ยิ่งโกนบ่อยผมยิ่งขึ้นดียิ่งดกยิ่งดำขึ้นมาหน่อยก็โกนนะคะซึ่งการโกนผมบ่อยๆไม่ได้ช่วยให้ผมลูกเราดกดำนะคะสำคัญขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์นะคะคุณแม่ข้อที่สามนะคะวิธีการดูแลก็คือระวังเรื่องของการเสียดสีนะบริเวณผมแล้วก็หนังศีรษะของลูกไม่ว่าจะเป็นผ้าอ้อมหมอนหรือว่าที่นอนต่างๆนะคะเวลาให้ลูกนอนก็อย่านอนท่าเดียวนะคะนานๆเดิมๆเพราะทำให้ผมตรงนั้นหลุดร่วงง่ายแล้วก็ผมขึ้นช้าด้วยนะคะข้อที่สี่นะคะก็คือสระผมไม่จำเป็นต้องสระ บ่อยนะคะบางคนสระทั้งเช้าทั้งเย็นนะอาจจะสระแค่ทุกวันวันละครั้งก็พอสำหรับเวลาอากาศร้อนๆแต่ถ้าอากาศหนาวฤดูหนาวนะอาจจะวันเว้นวันสระก็ได้ไม่ควรที่จะสระบ่อยเกินไปเพราะบางคนเชื่อว่าสระบ่อยๆทำให้ผมลูกยาวเร็วนะเดี๋ยวลูกจะพลอยไม่สบายได้ข้อที่ห้านะคะก็คือการที่เราจะดูแลผมในช่วงแรกเกิดนะคะลูกอาจจะมีสะเก็ดนะคะที่เกิดมาช่วงแรกนะคะจะเป็นลักษณะเป็นสะเก็ดอ่าเป็นเป็นหนังทารกที่เป็นแผ่นๆนะคุณแม่อย่าไปแคะแกะเกานะให้ใช้น้ำมันมะกอกนะคะชโลมก่อนที่จะสระผมให้ลูกแล้วก็ใช้หวีห่างๆหวีออกระหว่างการที่สระด้วยยาสระผมของเด็กอ่อนๆใช้หวีห่างๆหวีช่วยอีกทีนึงทำให้สะเก็ด บริเวณหนังศีรษะลูกเนี่ยหลุดร่วงนะคะค่อยๆทำไปเรื่อยๆสะเก็ดตรงนั้นก็จะหลุดหายไปนะคะไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะศีรษะลูกเราสกปรกไหมนะคะเป็นหนังหัวเป็น ดูไม่ดีเลยอะไรเงี้ยไม่ต้องกังวลค่ะเดี๋ยวค่อยๆหลุดไปนะเพราะฉะนั้นก็ให้ดูแลนะคะหนังศีรษะและก็เส้นผมลูกแบบที่โค้ชแนะนำนะคะเรื่องผมดกดำขึ้นเงามันเนี่ยเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์เรื่องของอาหารการกินของลูกเมื่อโตขึ้นอีกทีหนึ่งนะคะคุณแม่ไม่ต้องวิตกกังวลมากจนเกินไปสำหรับผมลูกที่บางผมน้อยจะหัวโล้นไหมอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะบางคนลูกสาวนะคะกังวลมากๆเมื่อโตขึ้น สองสาม ขวบขึ้นไปรับรองค่ะผมของลูกก็จะดกดำยาวเหมือนเดิมนะคะนี่คือคลิปความรู้ดีๆที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ที่กำลังดูแลลูกอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งและหัวใจกันด้วยเมื่อมีคลิปดีๆเราจะได้เจอกันแล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ